<coughs> ฮัลโหล พี่น้อง มื้อนี้มารีวิวบ้านสวนที่ซื้อไว้นะคะ อันนี้เป็นนาเจ้าของ เป็นนาที่ซื้อบ้านสวน ซื้อบ้านหลังนี้ อันนี้ก็เป็นนาเจ้าของ นี่ซื้อปี นานี่ซื้อปี 63 ปี 63 ที่นี่ อันนี้บ้านหลังนี้บ้านเพิ่นขายก็เลยออกพอดีเลย มันติดนาเจ้าของ มันติดนาก็เลยซื้อ นี่มันเป็นบ้านสวน เพิ่นบ่ได้อยู่แล้วเนาะ เพิ่นเข้าไปอยู่กรุงเทพฯ ก็เลยซื้อไว้ ซื้อไว้เพื่อยามมาเฮ็ดนา มาเฮ็ดสวน เฮาก็สิได้มาอยู่ อันนี้ก็เป็นที่เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง เป็นรกร้างอยู่ ก็เลยมื้อนี้มาเฮ็ดความสะอาด <laughs> ก็มีกอไผ่ มีหน่อไม้ มีหยังไว้กินอยู่ เพิ่นปลูกไว้หลายอยู่ นี่หมากนาว ต้นหมากนาวก็ โอ้ หมากนาวหน่วยใหญ่บักคักเลย นี่ มะนาวลูกใหญ่มากๆ นี่ก็เป็นบ้าน ข้างบ้าน ก็ยังฮกอยู่ค่ะพี่น้อง ฮกอยู่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในบ้าน ไปเบิ่งในบ้านก่อนเด้อ นี่จักรยาน <laughs> ถีบมาจากในบ้าน ถีบมาจากในบ้านมาฮอดสวน นี่ก็ในบ้านนะคะ ในบ้านก็จะเป็นแบบนี้ เพิ่นปูพื้น เพิ่นปูพื้นแล้ว นี่ก็ห้องครัว ไฟยังบ่ทันมี เพราะว่าช่วงเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบ่ได้จ่าย เพิ่นใช้ไฟแล้วเพิ่นบ่ได้จ่ายค่าไฟ เพิ่นเลยมาตัดหม้อ ก็เลยเดี๋ยววันจันทร์ วันจันทร์จั่งค่อยไปแจ้งเพิ่น ไปแจ้งไอ้ไฟฟ้าให้เพิ่นมาติดให้ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแบบนี้นะคะ ทั้งเทิง ทั้งเทิงมันจะเป็นไม้ นี่ก็เป็นบันได เป็นพื้นไม้แบบนี้ ยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็เมื่อคืนนี้ลูกสาวก็มาเฮ็ดความสะอาดไปแล้ว น้องแพนทีนมาเฮ็ดไปแล้ว แต่ก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะมาทำเรื่อยๆ วันนี้จะทำข้างนอกก่อน นี่บันได <laughs> ทางลง ก็แน่นหนาดี แน่นหนาดี สวยค่ะ แค่เรามาปรับปรุงอะไรอีกนิดหน่อย ปรับปรุงโมนิเวตใหม่สักหน่อยนะคะ โอ้ มีโอ่งพร้อม มีโอ่งขาวสามหน่วย ใส่น้ำได้ อันนี้ข้าง นี่ข้างหลังนะคะ นี่ก็นาเจ้าของติดตรงนี้ เป็นนา ขึ้นไปพู้นจ้ะ ขึ้นไปสุดพู้น นาก็สุดพู้น หม่องงัวโตแดงๆ อยู่พู้นน่ะ โอเค แค่นี้นะคะ บ้านหลังน้อย บ้านหลังน้อย บ้านสวนหลังน้อยๆ ของเรา ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ